สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้เรามางาน paint มือนะ งานฮินดีนะ เตรียม paint มือนะ นี่ เขาจัดปาร์ตี้กันคืนนี้ เมื่อกี้เมื่อคืนเราจัดกันที่หาดใช่ไหม ตอนเช้าวันนี้เราจัดกันที่นี้กันอ่านี่ไง คือเขาจะเปลี่ยนไปตลอดเวลานะ เพราะว่าสามวันในการแต่งงานนี่ โอ้โห แบบ full จริงๆเลย full season ครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานเป็นธีมสีขาวนะ วันนี้เปลี่ยนธีมละ วันนี้เป็นสีสันนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของแบบ งานแต่งงานอินเดียจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม เขาจัดกันแบบนี้เลย นี่ สวยมากน้องๆทีมงานนี้เก่งมากเลยเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนอดหลับอดนอนนะเนี่ยพวกเนี้ย อ่ะไปเห็นไหมวันนี้เราพาคนคนสวยไปนี่มามาดูว่า เฮ้ย แล้วมื้อเช้าที่นี่เป็นอะไรมั่งนะ เราก็ไม่เช้ามากหรอกนะเขาไปกันหมดแล้วแหละเพราะเรา กะว่าจะให้คนน้อยๆนะค่อยมานะนี่นะ นี่คือวันนี้เราพามานะครับ นะ วันนี้เราจะมาเล่นอาหารอินเดียโดย breakfast นะครับ เราพามาดูแล้วนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ วันนี้เป็น นี่ เราอยากกินอาหารอินเดีย แต่วันนี้แต่น่าจะไม่มีนะครับเพราะดูท่าทางแล้ว มันจะ เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้มันน้อยลงจังเลยเนาะ คือแทบไม่เหลือเลยเนาะ นี่เนาะก็ประมาณแบบนี้วันนี้เราเน้นผักดูอ่ะผักน่าจะอร่อยสุดแล้วล่ะ ท่าทางนะ แล้วก็นู่น วันนี้มีอินดัสมาแล้ว นี่ ฝั่งนี้คือมุมอาหารอินเดียนะครับ เป็นอาหารเช้า breakfast ของเขานะครับ นี่เห็นไหมครับ วันนี้มาไหนลองเปิดดูมีมัสซาล่านะครับ ก็คือข้าวเนี่ยข้าวมัสซาล่าครับอันนี้ข้าวมัสซาล่านะครับ เป็นอาหารยอดฮิตอาหารเช้านะครับ เพราะว่า ถือว่าอร่อยมากเลยนะนี่ นี่คือเขาเรียกว่าคล้ายๆ แป้งกรอบเนาะ เขาเรียกว่าอะไรแป้งกรอบปะ เกี๊ยวซ่า อร่อยนะครับผมพวกนี้ คืออาหารอินเดียเขาจะประมาณสไตล์แบบนี้นะครับ แล้วก็น้อง เพราะว่าแล้วนี่นี่ซาบรานี่นี่ก็คือแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ นี่คือคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกับเออ เป็นเป็นแกงที่กินตอนเช้านะ แต่พวกโดนี้ไม่มีโดเนาะ มีโดมีแนนไหมอ่ามีแนนวันนี้มีแนนทานคล้ายๆแนนนะอ่านี่นี่นี่ มีพราท่าทาพราทานฮะพวกพราท่าพวกนี้กินกับซัลมกินกินกับแกงกันดีนะครับ กินนี่นะครับ ก็น้องอินดัสมาเหมือนเดิมครับร้านนี้อร่อยครับ ผมยังแนะนำเลยว่าเดี๋ยว กลับไปกรุงเทพเราก็ไปแวะกันกินนะพาเด็กๆไปกินกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพราะงานเป็นงาน special นะครับ สั่งมาเพราะโรงแรมไม่มี เอ่อไม่ได้ทำอาหารอินเดียนะครับ เราก็ อ่ะเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เวลากิน breakfast มื้อเช้าแล้วนะครับ มื้อเช้าเราก็เน้นแต่ผักนี่ นี่ผักเถอะเนาะ